สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเย็นนะคะ เป็นสาวไทยใหญ่ค่ะ มาจากประเทศพม่านะคะ หนูพูดไทยใหญ่ไม่ชัดขออภัยด้วยนะคะ หนูอยู่ที่หนูมาทำงานบริษัทเซฟ88อะค่ะ คือว่าประทับใจน้ำมันงาดำค่ะ
น้ำมันงาดำเป็นไง
คือว่าตอนแรกอะค่ะ น้องเย็นเป็นคนทำงานก่อสร้างนะคะ แบกเหล็ก
ฮะ
ฉมปูน
ฮะ
ค่ะ
แบกเหล็ก
ทำงานหนัก
ตัวขนาดนี้นะ
ทำงานหนักมากค่ะ นอกจากนั้นก็มีอาการปวดหัวค่ะ ปวดหัว แล้วก็เวียนหัวค่ะ ตอนนั้นก็ทำงานหนักมากเลยค่ะ เข้างานตี 5
เข้างานตี 5
ค่ะ เข้างานตี 5 เลิก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ะ
โอ้โห
ทำไมต้องทำงานหนัก คือน้องเย็นคนหนึ่งนะคะ ต้องส่งตังค์กลับบ้านให้พ่อกับแม่ แล้วก็ลูกอะค่ะ
เดี๋ยวนะ อายุเท่าไหร่
อายุตอนนี้ก็ 30 แล้วค่ะ
30 แล้ว แล้วไอ้ทำงานหนักนี่ทำหนักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ทำงานหนักตั้งแต่อายุ 27 อะค่ะ
27
ค่ะ ตอนนั้นก็หนูแต่งงาน 20 21 ก็มีลูกค่ะ ตอนนั้นคลอดลูกมันทรมานมากนะคะ คือว่าน้ำท่วมบ้านค่ะ คลอดลูก 10 วัน แล้วก็น้ำท่วม เราหนีไปไหนไม่ได้ค่ะ ก็ได้โดนน้ำฝนค่ะ แล้วก็ผิดเลือดค่ะ แบบว่าขาก็จับยังไงก็ไม่รู้ตัวค่ะ ก็เวลามาทำงานประเทศไทย ฝนตก เราก็ต้องเดินทางไปหาที่แคมป์ที่พักของเราอะค่ะ เขาก็ทำใกล้ๆ กัน ก็เวลาฝนตกหนูกลัวมากเลยค่ะ แต่ก็หนีไม่ได้ ต้องกินยาตลอดเลยค่ะ ยาแก้ปวด ไม่ว่าจะเป็นยาปวดอะไรอะ ก็ติดกระเป๋าตลอดนะคะ
คือต้องกินยาแก้ปวดตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เพราะมันปวดขาตลอด
ปวดขาตลอดค่ะ ไปหาหมอไปฉีดยา หนูเคยไปฉีด เขาฉีดให้ตรงเนี้ยค่ะ ฉีดยังไงก็มันก็ ถ้าเวลาฉีดมันก็หาย
หายปวดเพราะมันมีฤทธิ์ของยาอยู่
ใช่ค่ะ ถ้าโดนน้ำฝนมันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนั้นก็น้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆ ค่ะ ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ผิวก็แห้ง ก็ดูขอบตาก็ดำ ดูไม่ดีค่ะ ตอนนั้นก็รู้ว่าถ้าทำบ้านสร้างบ้านเสร็จก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเอาลิงก์ส่งมาให้หนู หนูก็เลยผ่านพี่พิมพ์กับพี่อุ่นอะค่ะ เข้ามา
เดี๋ยวนะ เอาลิงก์ส่งมา
ค่ะ
แล้วพร้อมก็เลยฟัง
ค่ะ
ใช่ไหม
ฟังไปฟังมา แต่หนูไม่เข้าใจแบบว่า มีรายได้อย่างโน้นอย่างนี้ หนูไม่เข้าใจค่ะ หนูฟังที่สินค้าค่ะ ก็เลยฟังว่าที่น้ำมันงาดำมันรักษาได้ทุกอย่าง หนูก็เลยมาเจอคลิปแบบนี้ค่ะ ในห้องคนใหม่นะคะ หนูก็เลยบอกเพื่อน บอกคนที่ส่งลิงก์มาให้ เขาก็ส่งน้ำมันงาดำมาให้หนูค่ะ ตอนนั้นถามว่ามีตังค์ไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีตังค์ติดตัว เหลือแค่ 7,000 บาท แล้วก็เราต้องกินต่อไปอีก 1 เดือน สองคนผัวเมียค่ะ ต้องซื้อกินทุกอย่าง แล้วก็หนูก็บอกเพื่อนว่าเรามีตังค์แค่ 5,000 บาท พอซื้อได้ไหม เขาก็บอกว่า เธอก็หามาอีก 5,000 บาทดิ ที่เหลือเราก็จะช่วยปิดตำแหน่งไดมอนด์ทันที
นั่น
หนูก็ไม่กล้าบอกแฟนนะคะ ว่าจะไปหาตังค์ที่ไหน หนูก็ไปยืมเพื่อนค่ะ แอบยืมเพื่อน จริงๆ แล้วแฟนหนูก็ไม่ชอบทำงานออนไลน์ค่ะ ก็หนูก็เลยไปยืมเพื่อน 5,000 บาท คนหนึ่งก็ช่วยหนู 2,500 ก็ปิดไดมอนด์ทันที ได้น้ำมันงาดำ แล้วก็โพลีแอสค่ะ ได้ไปแปดกล่อง ก็เลยไปทาน ทานไปแค่ 2 วันนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็ฝนตก หลังจากฝนตกหนูก็ลองดูสิว่ามันดียังไง หนูก็เลยเดินไป ฝนก็ตกค่ะ ก็ตื่นเช้ามาก็ไม่เป็นไร ไม่ปวดแล้วค่ะ ไม่ปวดแล้ว ดีมากเลยค่ะ แล้วก็แฟนหนูคนนึงนะคะ ทำงานหนักไม่ได้ มันเจ็บท้อง ปวดท้อง ปวดมาก กินเหล้าก็ไม่ได้ สูบบุหรี่ก็ไม่ได้ค่ะ
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
ค่ะ แล้วก็ <laughs> จะไปหาหมอค่ะ ไปหาหมอ หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าตัดก็อยู่ไม่นาน ไม่เกิน 3 ปี ค่ะ เราก็ต้องรีบหาตังค์กัน ต้องรีบหาเงิน เพื่อจะไปผ่าตัด แฟนหนูบอกว่าไม่เป็นไร สร้างบ้านเสร็จก่อน ยังไงเราก็เก็บตังค์ได้ แต่หนูก็ยังไม่กล้าให้แฟนกินนะคะ น้ำมันงาดำ หนูก็กินเองก่อน กินไปหมดเลยค่ะ ไม่ให้ใครกินสักนิด <laughs> แล้วก็หนูทำงานกับเพื่อนสองคนนะคะ ตอนนั้นเราทำงานคู่กัน เวลายาแก้ปวดหนูหมด หนูก็ขอเขา เวลาเขาหมด หนูก็ขอหนู แล้วหนูไม่ได้บอกเขา เขาบอกว่า เออ ขอยาแก้ปวดหน่อยได้ไหม หนูบอกว่า เราไม่กินแล้วยาแก้ปวด อ่ะ เป็นไรไม่กิน เรากินน้ำมันงาดำนี่ไง เขาก็เลยถาม แล้วก็ซื้อตามหนูเลยค่ะ หนูก็ตอนนี้ก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นค่ะ คือว่าน้ำมันงาดำมันดีจริงๆ นะคะ ค่ะ แล้วก็หนูก็เลยซื้อต่อ ซื้อให้แฟนหนูกิน ตอนนี้ไม่ว่าจะยกปูนหรือว่าทำอะไร เขาไม่บอกหนูแล้วค่ะว่าเขาปวด แล้วหนูก็พาเขาไปหาหมอว่ามันมีอีกไหมที่เป็นก้อนในท้องอ่ะ เขาบอกไม่มีแล้ว ไม่ต้องผ่าแล้ว ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว หนูก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เมื่อผ่านมา 2-3 วันนะคะแพทย์หนูเป็นคนทำงาน ก่อสร้างสร้างฉี่อะค่ะทำผู้รับเหมาทำทุกอย่างเขาไปยิงพาเอาน็อตยิงโลนตรงนี้ค่ะเป็นรูใหญ่มาก ก็เขากลับมาถึงที่ห้องเขาก็ไม่ได้บอกหนูเขาปกติเขาจะมาซักเสื้อผ้าทำนั่นทำนี่แต่นี่เขาไม่ทำคือมือเขามันทำแบบนี้ไม่ได้ มันตรงอยู่แบบนี้แล้วก็มันโป่งหมดเลย เขาก็เลยมาเอาเข็มค่ะชี้รูแล้วก็น้ำมันงาลำหยอด เขาเล่นเกมอยู่นั่นแหละเขาก็ไม่ได้สนใจก็ตื่นเช้ามาก็ หายแล้วค่ะดีมากเลยค่ะแค่คืนเดียว ดีมากๆเลยค่ะน้ำมันงาลำดูชุ่มชื่นใจมากๆคือเมนูคนนึงนะคะเป็น พี่พิมพ์คะเขาเรียกอะไรที่คนไทยใหญ่เขาว่า ลดขึ้นนะคะ
ความดัน
เป็นความดันมา3 ปี เป็นความดันมา3 ปีแล้วค่ะก็กินน้ำมันก็ไม่ได้กินหอมแดงกินอะไรงับปี้อะไรที่เขาว่า ปลาร้าค่ะกินไม่ได้นอกจากนั้นก็เมนูตอนนั้นหนูก็กินน้ำมันงาลำอยู่นะคะมีหนูโทรมาลูกตอนนี้มีหนูมีอยู่โรงพยาบาลนะมีเวียนหัวตลอด หนูก็เลยโอนตังไปให้ แล้วก็อยากส่งไปยาที่ไหนก็ไม่หายค่ะแล้วพี่อุ่นบอกว่า จะรอให้แม่กินอยู่อย่างนั้นหรอน้ำมันงาลำมาดีที่สุดส่งไปให้เลยรีบส่งไปให้ตอนนี้เลยพี่อุ่นก็ส่งไปให้หนูค่ะส่งไปให้10 กล่องตอนนั้นหนูโทรไปถามแม่เป็นไงมั่งยิ่งกินยิ่งปวดอ่ะลูกแต่แม่ไม่ต้องกลัวนะคะแม่กินไปต่อนะคะแต่แม่บอกว่า หนูถามว่าแม่กินวันละกี่เม็ดคะ ข้างละเม็ดอะลูกแม่กลัวมันหมด
กินครั้งละเม็ดกลัวมันหมด
หนูก็เลยบอกว่ากินไปเลยค่ะแม่ถ้ามันหมดเดี๋ยวหนูชื่อส่งให้อีกเขาก็กินไปแล้วก็มันหายคนอื่นเขาถามอ้าวเป็นไรอะทำไมปกติไปยานู่นไปนู่นไปนี่ตอนนี้หายแล้วเหรอหายแล้วกินน้ำมันงาลำนี่ไง ก็คนที่แถวบ้านก็ร่วมกันส่งอีกอะค่ะถามว่า ส่งมาให้หน่อยแล้วก็อยากจะกินส่งมาให้หน่อยหนูก็เลยส่งไปอีก60 กล่องก็สุดยอดค่ะคนที่บ้านหนูก็หาย ค่ะ
สรุปแล้วไอ้คนที่มันไม่เคยทำเครือข่ายเนี่ย คิดว่าเครือข่ายมันยากไหม
ยากค่ะเมื่อก่อนหนูเคยทำอยู่ค่ะแต่ เราไม่ได้ มีประสบการณ์ค่ะหนูลงทุนไปเกือบ50,000 บาทนะคะไม่ได้ตังค์มาสักบาท ค่ะนอกจากนั้นก็ขายทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะขายแป้งตอนนั้นหนูก็ขายแป้งออนไลน์อยู่ค่ะแต่ว่าขายแป้งอ่ะถ้าเราสต็อกมาที่ห้องเราขายไม่ได้เราก็ไม่ได้ ค่ะแล้วก็
แล้วทีนี้มาทำที่แซ่บแบบไหนได้ตังค์บ้างไหม
ได้แล้วค่ะหนูทำมาได้4 เดือนกว่าๆค่ะยังไม่ถึง5 เดือนตอนนี้ก็ได้แสนกว่าแล้วค่ะ
อุ้ยพอพูดคำว่าได้4 เดือนกว่าได้แสนกว่ามันรู้สึกว่ากระเทือนใจใครหลายๆคนเลยวะเนี่ย ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ มาปิดไดมอนด์ทันทีแล้วก็1 เดือนแล้วก็เป็น star 2 เดือนก็ขึ้นตำแหน่ง ค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง manager ค่ะ
นั่น โอเคขอบคุณลูกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห มึงจะ